ก็ขอฝากนักเรียนนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่โรงเรียนไหนได้ใช้หนังสือ เอ็กซ์ เอส สาม คือหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ที่โรงเรียนไหนใช้อยู่ ถ้านักเรียนเปิดมาเจอนะครับ เป็นคลิปของคุณครูอภินันท์นักเรียนสามารถกดติดตามนะครับ subscribe ได้สองสองช่องทางนะครับ คือช่องทางแรกทางเพจใน Facebook นะครับ ชื่อเพจว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ แล้วก็ช่องทางที่สองคือช่องทางของ YouTube นะครับ ชื่อช่องว่า krunan channel
ขอบคุณท่านผู้ชมสองท่านนะครับนะที่ชมอยู่ตอนนี้ ถึงแม้จะดึกแล้วก็ตามนะครับ เขียนคอมเมนต์เข้ามาทักทายด้วยก็จะขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ บทที่สี่ อี พี สาม กันนะครับนะหนังสือ Flash On English ม ห้า นะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด แต่ละ อี พี คุณครูจะใส่ไว้ห้าหัวข้อนะครับนะ ยกเว้น อี พี ที่สี่นะครับ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายนี่อาจจะสามหัวข้อสี่หัวข้อหรือสองหัวข้อนะครับนอกนั้น อี พี หนึ่ง สอง สาม ห้าหัวข้อ มาดูบทที่สี่ อี พี สาม อีกห้าหัวข้อนะครับ ก็คือหัวข้อแรกหัวข้อที่สี่ Complete the crossword puzzle นะครับ ให้เติมคำ crossword ลงไป นั่นก็คือให้เติมลงไปแนว cross แนวอย่างนี้นะครับนะ แนวขวาง ก็คือ I love playing video game นะครับ ฉันชอบเล่นวิดีโอเกม เขาก็เขียนมาให้ว่าวิดีโอเกม พอมาหมายเลขสี่ตรงนี้นะครับ He is always always อะไรครับ chatting to his friend นะครับ พูดกับเพื่อน chatting to his friend นะครับ แชททางไหนนะครับ แชททางออนไลน์ครับนักเรียน ตรงนี้หลังเลขสี่ให้เขียนคำว่าออนไลน์ ตรงนี้นักเรียนก็เขียน O N นะครับ on L I N E นะครับออนไลน์โอเคไหมครับนะคุณครูแนะให้ละเอียดแล้ว O N L I N E ออนไลน์ มาข้อที่เจ็ดครับ แนวขวางนะครับข้อที่เจ็ด I watch D V D on my D V D ฉันดู ดี วี ดี จากเครื่อง ดี วี ดี อะไรครับ ดี วี ดี player นะครับ นักเรียนใส่คำว่า player P L A Y E R นะครับ เห็นไหมตรงบอดีเลย player จบนะครับสำหรับแนวขวาง ทีนี้มาแนวตั้งครับ แนวลงแนวดาว แนวดาวนะครับข้อที่หนึ่ง our English book has อ่ะหมายเลขหนึ่งนะครับนี่นะครับ our English book has อ่ะหนังสือของเรานั้นมีอะไรแถมมาด้วยนะครับ มี ซี ดี นะครับ ตรงนี้นักเรียนใส่ตัว C นะครับ so นี่ตัว D มีอยู่แล้ว มี ซี ดี ROM แถมมาด้วยนะครับ with music and video แล้วก็มีดนตรีมีวิดีโอด้วย ต่อไปหมายเลขสามครับ หมายเลขสามอยู่นี่ตัว O นำหน้า I use an นะครับ มีตัว O นำหน้า dictionary ใช้ dictionary แบบไหนก็มีตัว O นำหน้า ก็ dictionary ออนไลน์อีกนั่นเองนะครับนะ ก็คือ O N นะครับ L I N E นะครับนะ dictionary ออนไลน์ ข้อที่ ห้า ครับ Can I have your ฉันสามารถที่จะมีอะไรของคุณนะครับ address อะไร address ครับ email address นะครับ ข้อที่ ห้า นี่นะครับ email ก็ e m นะครับ a I L นะครับ email จบเลย เหลือข้อที่ หก ข้อเดียวนะครับนะข้อที่ หก แนวลงอย่างนี้นะครับ สาม ตัวเอง นั่นก็คือ I listen to music นะครับ ฉันฟังดนตรีฟังจากไหนครับ on my นะครับสามตัวก็คือ เอ็ม พี สาม นะครับนะ ตรงนี้ M ตรงนี้ตัว P มีอยู่แล้วนะครับนะ แล้วตรงนี้ใส่เลข สาม ลงไปจบเลย เอ็ม พี สาม player นะครับ จบนะคุณครูบอกให้ละเอียดหมดแล้ว ไปต่อ complete the dialogue นะครับทำบทสนทนาให้สมบูรณ์แบบ with the words below ด้วยคำศัพท์ข้างล่างนี้ เอาคำศัพท์ข้างล่างนี้ไปเติมให้สมบูรณ์แบบ นั่นก็คือ A บอกว่า everyone in my class ทุกคนในห้องเรียนของฉันนั้น is gonna is gonna ก็ย่อมาจาก is going to นั่นเองนะครับนะ is gonna is going to be at the party ก็คือจะไปอยู่นะครับนะที่งานเลี้ยงนะครับก็ is going to be นะครับนะก็เอาคำว่า is going to นะครับนี่ gonna นะครับนะเอา gonna ตอบสองครั้งนะครับนะ gonna เนี่ยนี่ตอบไปแล้วหนึ่งครั้ง ดังนั้นก็ B ก็เลยบอกว่า it is it is อะไรครับ ก็ it is gonna อีกนะครับนะตอบซ้ำเลยตรงนี้ ก็คือ it is going to be นะครับ to be อะไรครับ amazing มันช่างเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์น่ามหัศจรรย์อะไรครับ totally นะครับนะเอา totally ตัวนี้นะครับ มาเติมหลังเลขสามก็คือมหัศจรรย์เหลือเกินมหัศจรรย์ตลอดตลอดทั้งงานเลยนะครับนะ totally ทั้งหมดเลย โอเคนะข้อที่สอง Are you coming shopping คุณจะมาช้อปปิ้งหรือเปล่า B บอกว่า I can't ฉันไม่สามารถไปช้อปปิ้งได้ I have got have got อะไรครับ have got load นะครับให้นักเรียนเอาคำว่า load นี่ load นะครับ เติม s ด้วยนะ have got load of load of อะไรครับ ตรงนี้ให้ใส่คำว่า stuff นะครับนะ ตรงหลังเลขห้านะครับ load of stuff to do stuff ก็คือภาระหน้าที่นะครับ งานต่างๆนะครับ ที่จะต้องทำ load ก็แปลว่าเกินนะครับนะ มีงานที่จะทำมากมายเหลือเกินนะครับนะก็เลยไม่สามารถไปได้ ไปข้อที่สามครับ the sale นะครับ การลดราคานะครับ the sale นะครับ สินค้าลดราคา จะนะครับนะเปิดลดราคาขึ้นมาอาทิตย์หน้า ก็คือให้ตอบ are on นะครับนะ นี่นะครับ are on นะใส่เป็นสีอื่นอีกดีกว่านะครับ are on นี่คือตอบในข้อสามนี้นะครับนะข้อหกนะครับข้อหกคือข้อสามแต่ว่าหลังเลขหก The sales นะครับ are on next week นะครับลดราคาจะเปิดลดราคาในอาทิตย์หน้า B ก็เลยโอ้ great ดีมาก ๆ เลย I need to buy ฉันต้องการที่จะซื้อซื้ออะไรครับเสื้อผ้าซื้อเท่าไหร่ครับ ซื้อเพื่อไปอ่าเพื่อการเดินทางนะครับ ให้ตอบ ton of นะครับ ton of นี่เราจะแปลว่าซื้อสักหนึ่งตันก็ได้นะครับนะแต่แปลแง่หนึ่งก็คือเป็นสำนวนนะครับ คือแปลซื้อเยอะๆนั่นเองนะครับนะมันจะเป็นต้องซื้อเป็นตันก็ได้นะตันก็คือหนึ่งพันกิโลหนึ่งพันกิโลเสื้อผ้านี่เยอะนะครับ แปลว่าเยอะก็ได้นะครับนะเพราะว่า ton of เนี่ยโอเคนะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า ton of ไปข้อสี่ครับ A บอกว่า อันนี้นะครับนะ Alpheus อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่านถ้าอ่านผิดขอไปด้วยนะครับ is a อะไรครับ a super cool นะครับ club super cool club club ก็คือว่าเป็นคลับที่สุดยอดเจ๋งเป๋งมาก ๆ เลยนะครับ super cool ตัวนี้ครับนะ super cool ให้ใส่หลังอ่าเลขแปดนะครับ Yes, it's really trendy ใช่เลยนะครับ มันเป็นคลับที่ทันสมัยเหลือเกิน จบนะครับ มาต่อข้อที่ หก complete the conversation with the expression below ให้เติมคำเหล่านี้นะครับ ลงไปในการสนทนาอีกเอามาดูอีกนะครับนะว่าเติมอะไรลงไป แกบี้บอกว่า I don't want to go to Chester, Mom. ฉันไม่จำเป็นเออฉันไม่ต้องการที่จะไปที่เชสเตอร์เลยนะครับนะคุณแม่ It นะครับ will be really boring มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อจริง ๆ นะครับนะ It will be really นะครับนี่ it will be really นะครับนำมาเติมลงไปตรงนี้ก็นำมาเติมให้แล้ว ดังนั้นตรงนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่า there will be there will be นะครับให้นักเรียนเอาคำว่า ton of นะครับ there will be ton of โทษทีครับคันตาขึ้นมา นี่นะครับนะ there will be ton of เหมือนเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าอย่าแปลว่า หนึ่ง ตัน หนึ่งพัน กิโลนะครับ ก็คือ there will be ton of interesting ก็คือมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายนั่นเองนะครับ thing สิ่งต่างๆ to see ใน museum ที่จะชมนะครับในพิพิธภัณฑ์ มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายนะ คุณแม่บอกว่าทำไมเธอไม่ไปล่ะ ดังนั้นตรงนี้นะครับหลังเลข สาม ให้เติมว่า you will have a great time นะครับนะ you will have ให้ใส่ว่านี่นะครับนะให้ใส่ว่า you will have ใส่หลังเลข สาม นะครับ You will have a great time นะครับ มันเป็นเวลาที่ดีมากๆสำหรับเธอเลยนะ เกบี้ก็เลยบอกว่า but I but I ตรงนี้ให้ตอบว่า won't understand นะครับ ฉันไม่เข้าใจนะครับ anything ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยนะ คุณแม่นะในที่พิพิธภัณฑ์นั้นนะครับ You know I am terrible at history คุณแม่ก็ทราบอยู่ว่าฉันโง่นะครับ วิชาประวัติศาสตร์ฉันไม่รู้เรื่องเลย คุณแม่ก็เลยว่า I am sure อ่า Missus Robin Missus Robin ตรงนี้ให้ใส่ว่า will explain นะครับ will explain หลังเลขห้านะครับ ไม่เป็นไรลูกนะ แม่มั่นใจว่า Missus Robinson เนี่ยจะอธิบายนะครับ will explain things to you นะครับ สิ่งต่างๆ ให้เธอได้ฟังได้นะครับ if you ask her ถ้าเกิดว่าอ่าเธอขอร้องนะอ่าถ้าหากว่าเขาอ่าเธอถามเขานะครับโทษทีนะครับ ถ้าเธอถาม Missus Robinson Robin นะครับ Missus Robin Miss Robin นะครับ จะอธิบายให้ฟังเลย เธอต้องกล้าถามบ่อยนะครับ จบไหมยังไม่จบนะครับ อ๋อ จบแล้วตรงโน้น ตรงนี้มา conversation ต่อนะครับนะคุณครูอธิบายเร็วเลย เอาคำในช่องว่างเนี้ยมาต่อ แต่นี่เป็นคนละคนแล้วนะครับ คุยกันแฟรงกี้คุยกับโรบินนะครับนะแฟรงกี้บอกว่า are we นะครับนะหัวข้อเดิมเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะตัวที่จะเติมเนี่ยนะครับ ตัวเดิมเนี่ยเติมไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่ขีดสีแดงออกเนี่ย Are we nearly nearly there Miss นะครับ ตอนนั้นอยู่บนรถบัสนะครับ เมื่อกี้เขาเขียนว่านี่นะครับ on on the bus อยู่บนรถบัส แล้วก็แฟรงกี้ก็เลยถามว่า Are we nearly there เราจะใกล้ถึงที่นั่นแล้วและยังครับ Miss Robin นะครับ คุณครูโรบิน พวกเราใกล้จะถึงที่พิพิธภัณฑ์แล้วยัง Miss Robin บอกว่า well อ่า we will นะครับโทษที we will อะไรครับหลังเลขหกให้เติมว่า we will be there นะครับนะเราใกล้จะถึงที่นั่นแล้วนะครับนี่นะครับ be there หลังเลขหกนะครับ we will be there in ten minutes เราจะถึงที่นั่นภายใน สิบ นาทีนี้นี่เอง What is the problem เกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือแฟรงกี้แฟรงกี้บอกว่า J B is not feeling well J B รู้สึกไม่สบายนะครับคุณครู Miss นะครับคุณครู I think ฉันคิดว่านะครับ she is going to be sick she is going to be sick นี่เลยนะครับ she is going to be sick ฉันคิดว่า J B นั้นกำลังจะป่วยนะครับนะ she is going to be sick คุณครูมิสโรบินก็เลยว่าโอเค we can stop ดังนั้นเราหยุดรถก่อนนะครับนะ แล้วหลังเลขแปดก็ให้เติมว่า you will feel better เดี๋ยวรถจอดนิดหนึ่งอาจจะเมารถก็ได้นะครับนะ you will feel be เอ่อ you will feel better เดี๋ยวเธอก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับ เติมลงไปหลังเลขแปด In few minutes นะครับในไม่กี่นาทีนี้เดี๋ยวเธอก็น่าจะรู้สึกดีขึ้นนะครับนะคะเกบี้ก็คืออาจจะเมารถประมาณนั้นนะครับ จบนะครับผมไปต่อข้อเจ็ด ข้อเจ็ดให้ complete the prediction with ให้ทำเหตุการณ์ที่คาดหวังในอนาคตนะครับ ด้วย will และก็ be going to คุณครูบอกแล้วว่า be ใช้ยังไงครับ ใช้กับสิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้ be be going to ใช้กับอะไรครับ สิ่งที่เราคาดหวังหรือไม่คาดหวังในอนาคต ดังนั้นข้อที่หนึ่งนะครับ Computer and technology will change our life นะครับ คอมพิวเตอร์และก็เทคโนโลยีนะครับนะจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา อันนี้คุณครูไม่ลบก็ได้นะครับนะต้องการให้นักเรียนได้ดูเลย Book หนังสือต่างๆนะครับนะ will be on ซี ดี ROM ต่อไปก็จะสามารถดูได้อ่านได้นะครับจาก ซี ดี ROM so ดังนั้น we won't have to นะครับ carry เราไม่จำเป็นที่จะต้องพกนะครับ heavy bag กระเป๋าหนักๆอีกต่อไปแล้วนะครับ around anymore นะครับนะไปไหนนะครับนะไม่ต้องพก กระเป๋า ที่บรรจุหนังสืออะไรต่างๆไปอย่างหนักแล้วนะครับนะ Look at the sky ให้ดูที่ท้องฟ้าบนท้องฟ้า It is going to be a lovely day วันนี้นะครับมันเป็นวันที่น่ารักเหลือเกิน มันจะเป็นวันที่น่ารักเหลือเกิน บิ๊กบอกว่า yes but Missus Miss Jones นะใช่เลยแต่ว่านางโจนนั้น is going to tell us off again แต่นางโจนนั้นนะครับกำลังจะบอกให้พวกเราอ่า tell us off นะครับพวกเราหยุดอีกทีหนึ่งนะครับนะ เอกเราว่า why ทำไมเหรอ because we are going to be late เพราะพวกเราจะสายแล้วนะครับนะ for school again สำหรับการไปโรงเรียนวันนี้ it is nine o'clock it's nine o'clock มันเก้าโมงแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้คุณครู อ่า ไม่ลบนะครับให้นักเรียนได้เห็นเลยชัดเจนนะครับ ไปต่อเร็วเลยครับผม นั่นคือ complete this table with the help of dictionary ก็คือให้นักเรียนค้นหาในพจนานุกรมนะครับ ไม่เป็นไรคุณครูเฉลยให้เลยนะครับ แต่ว่านักเรียนต้องฟังนะครับนะเพราะคุณครู ขีดลบสีดำไปแล้วนะครับนะจาก ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ นั่นก็คือให้นักเรียน อ่า indicate นะครับ ชี้ลงไปเลยนะครับว่า there is no verb for those อ่า word นั่นก็คือไม่หมายถึงว่าใส่ x ลงไปนี่ไม่มีนะครับนะไม่มีคำ ที่เกี่ยวกับดวงอาทิตย์ที่เป็นคำกริยานะครับ นั่นก็คือคือคำที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับความว่าคำกริยาที่เกี่ยวกับดวงอาทิตย์เอาไปว่าอย่างนี้ดีกว่า sun แปลว่าดวงอาทิตย์เป็นคำนาม นักเรียนตั้งใจฟังนี้ดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจง่ายกว่า นะครับ sun เป็นคำนามนะครับ แปลว่าดวงอาทิตย์ ดังนั้นนะครับ เกี่ยวกับคำว่า sun เนี่ยนะครับถ้าจะทำให้เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ก็ใส่ ne เข้า ny เข้าไปนะครับ ก็คือตัว n สองตัว s u n n y sunny sunny แปลว่าแดดจ้าจบเลยนะครับ ตรงนี้นักเรียนใส่คำว่า sunny โอเคไหมครับ ก็จะกลายเป็นคำ adjective ทันที ส่วนอาจะเป็นคำกริยานั้นไม่มีนะครับนะขีด x ไว้เลยอ่ะ cloud ก็เหมือนกันนะครับนะเป็นคำนามแปลว่าเมฆก้อนเมฆดังนั้นเมื่อทำเป็นคำคุณศัพท์ก็จะเป็น cloudy นะครับนักเรียนก็ใส่ตัว y เพิ่มลงไปตัวเดียว ตรงนี้นะครับเขียน cloudy ก็แปลว่ามีเมฆครึ้มนะครับ เป็นคำคุณศัพท์ ส่วนเป็นคำกริยานะครับมีนะครับนะก็คือ cloud over นะครับ cloud ตัวนี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรค over cloud over นะครับ ก็แปลว่าเมฆปกคลุมนะครับนะ ต่อไป rain นะครับ แปลว่าฝนตก ตรงนี้นะครับคำเป็นคำคุณศัพท์ก็คือ rainy นะครับ ใส่ตัว y เข้าไป rainy ก็แปลว่าฝนตกหนักนะครับนะ เป็นเป็นคำคุณศัพท์นะ ฝนตกหนักเนี่ย ถ้าเป็นคำกริยานะครับ ก็คือ rain เฉยๆ เหมือนกันกับคำนามนะครับ rain เฉยๆ wind แปลว่าลมนะครับ เป็นคำนาม ดังนั้นถ้าเป็นคำคุณศัพท์ก็คือ windy นะครับ ใส่ y เข้าไป ส่วนมากจะใส่ y นะครับนะสังเกตได้ง่าย ๆ ก็จะกลายเป็นคำคุณศัพท์ แต่เป็นคำกริยาไม่มีนะครับ snow แปลว่าหิมะนะครับ ถ้าหิมะตกหนักนะครับนะ เป็นคำคุณศัพท์ก็ใส่ y เหมือนกันเป็น snowy หรือถ้าเป็นคำกริยานะครับนะหิมะตกก็ snow เหมือนเดิมเหมือนกับ rain เนี่ยนะครับนะ เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยาตรงนี้ก็เขียนว่า snow โอเคไหมครับ มาดู fog นะครับ ซึ่งแปลว่าหมอก หมอกเป็นคำนามนะครับนะ เมื่อเป็นคำคุณศัพท์นักเรียนเดาได้ใช่ไหมครับ ก็คือใส่ y เข้าไป แต่ก่อนจะใส่ y เติมตัว g เพิ่มอีกตัวนะ เป็น foggy ก็คือมีเมื่อมีหมอกมีหมอกหนา เป็นคำกริยาไม่มีนะครับ storm ก็เหมือนกันนะครับนะแปลว่าพายุพายุใส่ y เข้าไป stormy นะครับ ก็คือมีพายุหนัก mist นะครับก็เหมือนกันนะครับ มีหมอกเหมือนกับ fog นะครับนะ ก็ใส่ y เข้าไปนะครับ เป็น misty นะครับ คือหมอกครึ้มก็คำกริยาไม่มี แต่ ice นะครับนะ ใส่ y เข้าไปไปเป็น icy icy แต่ก่อนใส่ y ก็ตัดตัว e ออกก่อนนะครับ ก็เหลือ สาม ตัวคือ icy นะครับ icy นะครับ แปลว่าเต็มไปด้วยน้ำแข็งนะครับปกคลุม แล้วก็ถ้าเป็นคำกริยานะครับนะก็เป็น ice over คล้ายๆกับ cloud over นะครับ ก็คือมีน้ำแข็งปกคลุม โอเคนะครับ นักเรียนจำได้นะครับนะแต่ละช่องเติมอะไรแล้วนำคำเหล่านี้นะครับ มาตอบในข้อนี้ในข้อ สอง ดังนั้นมาแปลกันเลยนะครับนะคุณครูไปเร็วเลย Tomorrow morning will be very foggy นะครับพรุ่งนี้เช้าจะมีหมอกเยอะนะครับ foggy เป็นอะไรครับเมื่อกี้ เป็นคำคุณศัพท์นะครับนะถ้า fog เฉยๆเป็นคำนาม จะมีหมอกปกคลุมเยอะนะครับ ให้นักเรียนสังเกตนะครับนะเป็นคำคุณศัพท์นั้นจะใช้คู่กับ verb to be นะครับนะนี่คือ verb to be นี่คือ foggy เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับ และ verb to be ไม่ต้องแปล so ดังนั้นนะครับ visibility will be bad ทัศนียภาพนะครับนะ visibility จะแย่มากๆนะครับนะเพราะว่าหมอกบังนะครับมันทึบ Take care ให้โปรดระมัดระวังนะครับ when driving เมื่อคุณขับรถ The morning will be wet นะครับ ในตอนเช้าเผลอๆก็อาจจะเปียกนะครับนะ with a lot of เปียกด้วยอะไรครับ อาจจะเปียกด้วย a lot of rain นะครับ rain อาจจะแปลว่าฝนตกเลยก็ได้นะครับนะเพราะ rain แปลว่าฝนเฉยๆก็ได้ฝนตกก็ได้ so ดังนั้น take your umbrella นะครับ ให้นำร่มไปด้วย ตรงนี้ตอบ rain นะครับ rain เฉยๆ R A I N นะครับ Luckily ถ้าเกิดโชคดีหน่อยนะครับ in the afternoon ในช่วงบ่ายนั้น the weather อากาศ will improve จะเปลี่ยนแปลงนะครับนะ the fog will lift หมอกจะค่อยๆจางหายไปนะครับ it will be dry และอากาศจะเปิดนะครับนะจะดูอ่าอ่าแห้งๆนะครับนะ and and sunny นะครับนะ S U N N Y แล้วก็จะมีแสงจ้าขึ้นมาทันทีเลยนะครับ หมอกก็จะหายไป nice blue sky นะครับ ท้องฟ้าก็จะเป็นสีครามนะครับอย่างสวยงาม for you สำหรับคุณ Unfortunately นะครับ ถ้าเกิดโชคไม่ดีนะครับ overnight ในตอนกลางคืนนั้น temperature อุณหภูมิ will drop จะลดลง ดังนั้น road will be นะครับ ถนนก็จะเต็มไปด้วย icy นะครับ ตรงนี้ icy นะครับ อาจจะมีน้ำแข็งปกคลุมนะครับนะ so ดังนั้น be careful โปรดระมัดระวังหน่อยนะครับ not to slip if you're out นะครับ ถ้าเกิดคุณเดินออกไปบนถนนนะครับนะระวังระวังลื่นนะครับนะ For the rest of the week นะครับ ส่วนตลอดสัปดาห์ที่เหลือนะครับนะ เป็นการพยากรณ์นะครับนะ there will be ก็จะมี stormy นะครับนะ ตรงนี้ใส่ stormy หลังเลขห้า S T O R M Y weather สภาพอากาศที่มีพายุนะครับ with rain แล้วก็ฝนตกด้วย thunder นะครับนะฟ้าร้อง and lightning นะครับ ฟ้าผ่าด้วย ดังนั้น a lot of นะครับ หลังเลขหกนี้ให้ใส่คำว่า cloud C L O U D แล้วก็เติม S ด้วยนะครับนะ มีก้อนเมฆปกคลุมเยอะมากนะครับ in the sky ท้องฟ้า so no sun แล้วก็ไม่มีแสงอาทิตย์อยู่เลย ดังนั้น skier นะครับ คนที่จะไปเล่นสกีนะครับนะ will be happy ก็จะ มีความสุขมากนะครับนะ with a little with a little อะไรครับ เพราะ มีหิมะนะครับนะตรงนี้หิมะน้อยนะครับนะคือหิมะไม่ได้ตกแรงนะครับนะเหมาะในการไปเล่นสกี ตรงนี้หลังได้เกียรติให้ตอบว่า snow นะครับ Toward the end of the week นั่นก็คือตลอดทั้งสุดสัปดาห์เลย โอเคนะครับ ทุกข้อคุณครูบอกให้หมดแล้ว ทีนี้มาเอาคำศัพท์เหล่านี้แบ่งเป็นหมวดหมู่กันนะครับนะคุณครูสรุปเร็วเลย นั่นก็คือถ้าหมวดหมู่เกี่ยวกับฝนตกนี่เห็นไหมครับ คือคู่กับร่ม ดังนั้นหมวดฝนตกในคู่กับอะไรบ้างนะครับนะ คู่กับเสื้อกันหนาวครับนะ หมวดฝนตกให้คู่กับเสื้อกันหนาว raincoat นะครับเอา raincoat มาใส่หมวดฝนตก อะไรอีกครับนะหยดน้ำนะครับนะหยดน้ำนะ drop นะครับหยดน้ำมามาใส่คู่กับหมวดฝนตกตรงนี้นะครับนะ และอะไรอีกครับ Wellington boot นะครับ Wellington boot นะครับนะรองเท้าบูท Wellington นะครับมาใช้ในฤดูฝน จบนะครับนะตามคำศัพท์ พอมาหิมะนะครับนะหิมะนี่สี่คำศัพท์นะครับก็คือ อ่าปั้น snowman นะครับนะเอาเป็นสีอื่นดีกว่า หมวดหิมะนะครับตรงนี้นะครับใส่ปั้น snowman มีอะไรอีกครับมี sled นะครับนะมีรถลากด้วยสุนัขนะครับมีสกีนะครับนะเล่นสกีบนหิมะและมีอะไรอีกครับ มีปั้นหิมะเป็นลูกเล็กๆแล้วก็ขว้างปากันเล่นๆนะครับนะเรียกว่า snowball ต่อไปถ้าเกิดมีดวงอาทิตย์แสงจ้านะครับก็มีสี่อย่างที่ยังไม่ได้เลือกนะครับนะ ใส่อีกสีหนึ่งก็ได้ครับจะได้เห็นชัดเจน นั่นก็คือถ้าเกิดว่านี่นะครับนะมีแสงอาทิตย์ก็จะมีความร้อนนะครับ มีอะไรอีกนะครับ มี sun cream sun cream นะครับนะตรงนี้คู่ด้วยกันนะครับก็คือครีมกันแดด มี shade นะครับนะมีเงา แล้วก็มีอะไรอีกนะครับที่ยังไม่ได้เขียนก็คือ sunglasses นะครับต้องใส่แว่นกันแดด จบนะครับ จบ อี พี สาม ไปอีก อี พี นึงดีกว่านะครับจะได้จบบทที่สี่ไปเลยนะครับนะรู้สึกว่าเหลือกี่หน้านะ อี พี ที่สี่นี่มันจะเหลือ สามหน้าเองนะครับนะไป อี พี ที่สี่บทที่สี่จะได้จบบทที่สี่ไปเลยนะครับนะเที่ยงคืนกว่าแล้วไม่เป็นไร พรุ่งนี้วันหยุด
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ